สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการใช้ตัวโปรแกรม วิเคราะห์ REPseamless นะครับผม ก็จะเปิด Quick View มานะ เปิดตัวนี้มาแล้วก็ผมทำตัว Seamless ไว้แล้ว ก็ ตัวนี้นะฮะ รายงาน Seamless ที่ที่นำเข้านะครับ อันนี้เป็นของโรงพยาบาลลาดบัวหลวงครับ ก็ นำ Seamless แต่ไม่ได้เข้าครบทุกทุกรายงานทุก report นะครับ แต่เข้าเข้าตามงานที่ที่ได้รับมาคือมี เอ เอ็น ซี นะครับ ดี เอ เอ็น ซี ก็คือ เอ เอ็น ซี ดี ซี ซี เอ เอส นะครับ ก็จะเป็นตัวคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะครับ D Down ก็จะเป็นตัวคัดกรองดาวน์ซินโดรมในหญิงตั้งครรภ์นะครับ ดี ดี เอส เอ นะครับ เป็นของฟื้นฟูนะครับ เป็นกายภาพแล้วก็ พยาบาลจิตเวชนะครับ นักจิตนะครับ ดี เอ็ม ที บี นะครับ อันนี้เป็น ของ วัณโรคนะครับ ดี เอ็น เอ พี ดี เอ็น เอ พี นะครับ อันนี้เป็นของ เอ็น เอ พี นะครับ ก็คือ เอดส์นะครับ ดี ที แอล เอ็ม อันนี้เป็นคัดกรองทาลัสซีเมียในหญิงตั้งครรภ์นะครับ ดี ที ที เอ็ม นะครับ อันนี้เป็นแพทย์แผนไทยนะฮะ ก็คือนำนำรายงาน ตัว Seamless นะครับ เข้าในแบบฟอร์มที่กำหนดให้นะครับ แล้วก็นำเข้าโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็หน้าหน้าหน้าแรกนะครับ ที่จะทำไว้ให้ก็จะเป็นตัว รายงานต่างๆตัวนี้นะครับ อย่างเช่นพอเราคลิกดูของ ที บี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายงาน ที บี นะครับ ที บี ก็ได้รับชดเชย สามพันห้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ ก็ไปดูวันเดือนปีที่ให้บริการนะครับ อันนี้ก็ วันเดือนปีที่ให้บริการนะครับ ถ้าคลิกปี สองสิบ นะครับ ก็เดือนมกราคมให้บริการนะครับ ก็ยอดนี้นะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ว่าข้อมูลที่เราให้บริการจริงๆ ยอดนี้หรือเปล่าได้นะครับ แล้วก็ดูยอดชดเชยนะครับ ก็จะมีชดเชยนะครับ เป็นการชดเชยการติดตามดูแลผู้ป่วยวัณโรคที่มารับบริการ คือคนไข้ที่ walk in นะครับ จะได้visit ละ ยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้เป็นเอ็กซเรย์นะครับ เพื่อวินิจฉัยนะครับ และอันนี้เป็นการตรวจเสมหะเพื่อ ติดตามการรักษานะครับ ก็ก็เป็นการได้รับชดเชยตรงนี้นะครับ ก็หลักๆก็จะดูดูอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาดูรายเดือนว่าเดือนไหนได้เท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็ได้สี่คนได้แปดสิบ บาท ได้ยี่สิบคนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็ ทบทวนคืนข้อมูลไปได้ว่าเรายอดข้อมูลบริการเราประมาณนี้ไหมอย่างเงี้ยครับ เลือกตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวเลือกตัวอ่าฟื้นฟูนะครับ ก็จะเป็นของกายภาพ ก็นำเข้ามาในรู้สึกจะเป็น REP เดียวนะครับ ก็เป็นให้บริการ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนนะครับ ในเดือนมิถุนายนนะครับ วันที่ก็แยกตามนี้ ก็ได้รับชดเชยอะไรบ้างก็มีกายภาพบำบัด หมื่น นะครับ ได้จิตบำบัด เจ็ดร้อยห้าสิบ ได้พฤติกรรมบำบัด สามร้อย อย่างเงี้ยครับ ถ้ากรณีที่เป็น เอ็น ซี นะครับ โอเค เอ็น ซี นี่ก็พอดีนี้ได้มาแค่สี่ร้อยบาท คนไข้หนึ่งคนนะครับ อันนี้จะแยกให้ว่าของใครด้วยนะครับก็จะเป็นของรพสตคือ เนี่ยหน่วยงานเนี่ยนะครับรหัสหนึ่งสองแปดเก้านี่นะครับ ถ้าเป็น เอ็น ซี กับ Pap smear ก็จะมีของรพสตเข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ก็เป็น REP เดียวนะครับที่นำเข้ามานะครับมีสามสิบราย ก็ชดเชยค่าตรวจ Pap smear นะครับวิธี วี ไอ เอ นะครับ ก็เป็นของโรงพยาบาลลาดบัวหลวงเองได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ของสิงหนาถนะครับได้ หกพัน นะครับอันนี้ก็คือตัว วิเคราะห์ Seamless นะครับเพื่อที่จะดูแล้วก็หาโอกาสพัฒนากรณีที่ปฏิเสธนะฮะของของ Pap smear ของไอ้ วี ไอ เอ คัดกรองมะเร็งปากมดลูก วี ไอ เอ ได้ได้ครบนะครับ ถ้ากรณีที่เป็น ของ แนป นะครับ แนป ที่นี่ก็โอเคครับมีชดเชยพวก ซี บี ซี ไตรกลีเซอไรด์ fasting blood sugar creatinine อะไรพวกนี้นะครับมีมีการชดเชยพวกนี้แสดงว่าก็ได้ลงบันทึก ข้อมูลบริการโอเคนะครับ ก็กรณีที่ปฏิเสธนะครับก็จะเป็น เอ็น เอ ศูนย์หนึ่งสี่ ก็ไปดูว่ารหัสนี้คืออะไรอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็โปรแกรมของวิเคราะห์ state ของ REPseamless นะครับก็ก็จะประมาณนี้เราเอาข้อมูลมาเพื่อที่เราจะมามาดูข้อมูลผลงาน ว่าแต่ละกองทุนเราได้เงินเท่าไหร่แล้วก็มีที่ปฏิเสธจ่ายเท่าไหร่ ชดเชยแต่ละเรื่องแต่ละกองทุนมีมีอะไรบ้างอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เงินที่ได้มาเป็นของใครนะครับเป็นรพสตหรือเป็นของโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็ในส่วนของตัวโปรแกรม วิเคราะห์ Seamless นะครับผม